เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เมื่อวานนี้ได้พูดถึง เรื่องของพละ พละห้านี่ก็ คือสิ่งที่เกื้อกูลน่ะ เป็นสิ่งที่เกื้อกูล ที่จะทำให้เรากระทำกิจการใดๆได้สำเร็จ คราวนี้ธรรมที่เป็นของคู่กับพละห้าก็คืออินทรีย์ห้าเหมือนกัน ก็ไม่ได้แปลกแตกต่างอะไรกัน เพียงแต่แตกต่างกันที่พยัญชนะ อย่างเช่นพละห้าเนี่ยเขามีคำว่าวิริยะ ของอินทรีย์ห้าก็วิรินทรีย์ นะ แต่ว่าในอินทรีย์ห้าเนี่ย เพ่งเล็งไปในธรรมอันลึกเลยนะ ก็ไม่ได้ลึกหรอกก็อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นน่ะนะคือเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นที่พูดมานี่ เริ่มต้น จำได้ว่า พูดถึงว่าคนตามหาธรรมะ คนที่ตามหาธรรมะว่าธรรมะเป็นอย่างไร อยากจะรู้แจ้งแทงตลอดธรรมะ ความจริงแล้วธรรมะอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดนี่แหละนะ คือธรรมชาติแต่คนที่เป็นนักปราชญ์เขาได้ให้คำจำกัดความเอาไว้แล้วว่า ธรรมะก็คือธรรมชาติ สิงสาราสัตว์ต้นไม้อะไรพวกนี้นะ ก็คือ ธรรมะ อย่างหนึ่งแต่ละอย่างแต่ละอย่าง แตกต่างกันไปแต่คราวนี้ธรรมะสำหรับคน สำหรับมนุษย์มโนที่ว่า เป็นผู้ประเสริฐแล้วนะ <laughs> มนุษย์นี่แปลว่าเป็นผู้ประเสริฐแล้ว ก็มุ่งเพ่งที่จะพาตัวเองให้พ้นจาก วัฏฏะ สงสารอันนี้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกมันวุ่นวายมันสับสนมันเป็นทุกข์ นะ พระพุทธองค์ชี้ถึงเรื่องทุกข์ก่อนเลย <laughs> สอนก็เรื่องทุกข์เลยละแล้วก็มาเรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา ซึ่งอาตมาก็พยายามพูดมาเรื่อยๆนะ เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนาเนี่ย คราวนี้ถ้าเรา มีภาวนาเนี่ย เราก็จะเห็นอะไรเป็นอันดับแรก เห็นทุกข์ นะเห็นทุกข์ บางคณะ บาง ครูบาอาจารย์นี่แม่ ยิ่งตอนเรียนมจรเนี่ยนะ ต้องเข้าปฏิบัติมันมีคอร์สเข้าปฏิบัติธรรมอยู่แต่ละ ระดับชั้นว่าจะให้กำหนดกี่วัน ก็ปกติเราก็เคยนั่ง อยู่ที่วัดเนี่ยก็ได้เวลา30นาที40นาทีหรือ1ชั่วโมงเนี่ยในแต่ละวัน เรานั่งได้ แต่คราวนี้พอเข้าไปในกรอบขอบเขตของ คอร์สที่ต้องปฏิบัติธรรมเนี่ยเขามีเวลาจำกัด เอาเริ่มจับตั้งแต่20นาทีก่อนเลย นั่ง20นาทีเดิน20นาที ไปได้3วันเท่านั้นแหละร้าวทั้งตัว <laughs> ปวดเมื่อยระบมร้าวไปทั้งตัวเลยนะ เพราะว่า เป็นการทำต่อเนื่องและร่างกายไม่เคยได้กระทำอย่างนั้นเขาเรียกว่าอินทรีย์ยังไม่แข็งแรง อินทรีย์ยังไม่แข็งก็จะไปแข็งอะไรอ่ะ ก็เพราะว่าเราไม่ได้ทำอย่างนั้นอยู่ประจำนี่นะฮะ สำนักที่ถ้าเขาเป็นสำนักวัดป่าสำนักปฏิบัติก็เจอกันอย่างนี้ทุกท่านแหละนะเจอกันอย่างนี้ทุกท่านแหละคือ ต้องฝึกอินทรีย์ให้ได้ซะก่อนฝึกร่างกายให้ได้ซะก่อน อินทรีย์ก็คือร่างกายเรานี่แหละ ฝึกอินทรีย์ให้มันได้แล้วมันจะเห็นทุกข์จริงๆเลย <laughs> โอ้โหนี่ทุกข์จริงๆนะ เรื่องความฟุ้งซ่านเรื่อง ง่วงเหงาหาวนอนนี่มีเป็นประจำเป็นปกติเพราะ เราอยู่วัดเนี่ย เราไม่ค่อยได้นอน ในกรอบเขตจำกัด และก็กลางวันเราก็นอนชดเชย เมื่อเข้าพรรษามีการเรียน มีการทำวัด สวดมนต์ทั้งเช้าทั้งเย็น เราตื่นเช้า ตื่นดึก นอนดึก ก็ทำให้ง่วงยิ่ง ภิกษุที่เป็นนวกาภิกษุเนี่ย ต้องเรียนน่ะ เรียนโอ้โหง่วง นะ อันนี้ก็พอไป เข้าคอร์สปุ๊บเนี่ย เลิก 4 ทุ่ม เริ่มตี 4แต่ตี 3:30หรือตี 3เนี่ยเขาตีระฆังแล้ว โอ้โห บางพระบางรูปบางท่านก็โอ้โห อย่างก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอน พอตี 3นี่เขาคุยกันแล้วอ้าวตื่นกันแล้วหรือนั่นน่ะเรายังไม่ทันได้ อะไรเลย <laughs> อ๋อ คราวนี้ก็ง่วง เขาก็จะมีสอบ จำไม่ได้แต่แล้วสอบอะไร มันเขาก็จะมีการสอบทุก3วันนะ สอบอารมณ์ <laughs> เขาก็จะมีการสอบทุกอารมณ์3วันแรก วันที่1เป็นยังไงง่วงครับ <laughs> วันที่2ล่ะ ก็ยังง่วงอยู่ครับ วันที่3ล่ะ ง่วงง่วง <laughs> นะทั้งง่วงทั้งเมื่อยโอ้โหกว่าจะ แต่พอกลับมาถึงวัดนี่ดันนอนไม่หลับอีกนะ <laughs> ถึงเวลาปุ๊บนี่จะต้องตื่นเอาอีกแล้วนะต้องปรับตัวกันอีกแล้วนะเป็นอย่างนั้นนะ เขาเรียกว่าอินทรีย์อินทรีย์จะต้องแข็งแรง อันนี้เพ่งเล็งไป ในธรรม ที่ อย่าง สัทธินทรีย์นี่ก็ศรัทธา ใน คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะต้องศรัทธาลึกเข้าไปถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นโสดาบันเนี่ย ผู้ที่เป็นโสดาบันก็จะ ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า ระลึกนึกถึงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าระลึกนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ เราตายได้ทุกเมื่อ ความตายอยู่ใกล้เราหรือว่าอยู่ติดกับเรานี่แหละนะอาตมาก็แยกไม่ออกว่าเราก็จะตายเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้อ่ะนะ อยู่อย่างนี้แหละ อย่าไปคิดว่าระลึกนึกถึงความตายแล้วไปมันเป็น อัปมงคลมันไม่เป็นมงคลความจริงนี่ดีจะตายพระพุทธองค์บอกให้ระลึกนึกถึงความตายเอาไว้เราจะได้ไม่ประมาทนะ วันวันนึงเราไม่ได้ระลึกนึกถึงความตายเลย คิดนึกถึงแต่โน่น ห้างดังๆนะ จะไปที่โน่นจะไปที่นี่จะไปเที่ยวที่นั่นไม่เคยนึกถึงความตายเลยวันวันหนึ่งอ้าว9 นาทีไปแล้วมั้งเนี่ยโอ้ตาย ยังไม่ทันไปเท่าไหร่เลยอ้าวถ้าอย่างนั้นก็ขอความสุขความเจริญจงมีบรรดาแก่บรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร